แนะนำตัวเองหน่อยครับแม่
อนงเทพวงศรีค่ะ บ้านอยู่บ้านหมอ สระบุรี ตอนนี้ทำอาชีพค้าขายอยู่ได้มาประมาณสัก10 ปีได้แล้วค่ะ
ก่อนมาออกรถกังวลอะไรบ้างครับแม่
กังวลว่าอาชีพค้าขายอย่างเราเนี่ย จะออกรถได้ไหม และอย่างเราก็ไม่มีสลิปเงินเดือน แล้วจะถูกปรับดาว จะได้หรือเปล่า
ทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่ครับ
ก็เพราะว่าดูมาหลายที่แล้ว รู้สึกว่าที่นี่ จะดีและโอเคมีความมั่นคงและน่าเชื่อถือมาก
อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะออกรถครับแม่
ก็อยากจะบอกว่า เรามีเงินเพียงแค่1,000 เดียวเนี่ย เราสามารถที่จะมาออกรถ